TCMA รวมพลวงการอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ร่วมงานใหญ่แห่งปี 2025 TCMA Technical Conference and Exhibition การประชุมทางเทคนิคและนิทรรศการเทคโนโลยีนวัตกรรมลดคาร์บอน ดึงเครือข่ายความร่วมมือระหว่างประเทศด้านนโยบาย ด้านเทคโนโลยีนวัตกรรม ด้าน Green Fund มุ่งเป้ายกระดับความร่วมมือสู่ global เพื่อบรรลุเป้าหมาย Net Zero 2050
ภาพรวมของงานวันนี้ต้องถือว่า ออกมาดีมากนะฮะ แล้วก็ต้องขอบคุณ exhibitor ทั้งหลายแหล่ที่นำเทคโนโลยีนะครับมาจัดบูธอยู่ประมาณสัก 30 บูธนะฮะ มาจาก 20 บริษัทนะครับ แล้วก็ 10 ประเทศที่มาร่วมกันนะฮะ ข้างล่างเดี๋ยวเราก็จะเห็นเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยนะฮะ มี สิ่งที่สามารถที่จะเอาไปใช้ในกระบวนการ ของการผลิตนะฮะ แล้วก็ปรับปรุงให้เราสามารถที่ทำ Product ที่มีคุณภาพ แล้วก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยลงตามเป้าหมายที่เราวางไว้ครับ
นับเป็นหนึ่งในงานสำคัญแห่งปีที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการขับเคลื่อนอย่างไม่หยุดยั้งของอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ของไทย ในการมุ่งสู่ Net Zero 2050 ท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมครั้งสำคัญ ด้วยพลังขององค์ความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรม และความร่วมมือระดับโลก